อนนี้ถึงบริเวณจุดพักรถเขาพลึงนะฮะด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ก็เป็น ที่ชมวิวได้ครับเนี่ย ตรงนี้พอดี ตรงนี้จะมีทางลงเขาลาดชันนะฮะ เขาพลึงนะฮะตรงนี้นี่ แวะลงไปดูบนๆหน่อย
รถเยอะเลยเนาะ
แวะไปดูบนๆเล่นๆได้
รถไม่ใช่น้อยเลยเนาะมาจอดกัน
เราก็มาจอดพักรถกันครับเนี่ย
มา
จอดพักรถกัน
ตรงนี้
นะ
ใส่รองเท้า
มีปืนใหญ่ตรงนี้นะ <laughs> ปืนใหญ่ดาบ
ปืนแล้ว
เดี๋ยวถอยก่อน
ไปเห็นเป็นปีซะอีก
นั่งเนี้ยปะนั่งเนี้ยได้ปะ ดูกันก่อนวะ ไปดูวิวตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเข้าเขตอุตรดิตถ์นะ ตรงนี้จะเป็นโค้งนะทางลงลาดชันนะประมาณ 3-4 กิโลนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนตรงนี้นี่จะชันมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเหวลึกนะฮะ ข้างล่างเลยที่เห็นเนี่ย ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเหวลึกนะเนาะ เนี่ยเหวลึกมากครับ เส้นนี้รถสัญจรไปมาเยอะครับ ลงจากตรงนี้ไปก็ อีกไม่ไกลก็จะถึงตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ ก็ประมาณเป็น 10-20 กว่ากิโลแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ แวะพักรถก่อนครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ตาเริ่มแดงแล้วครับตอนนี้ น่าจะโดนฝุ่นควัน PM เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำยาล้างตาก่อนครับตอนนี้